ต่อไปเป็นการแข่งขันชักเย่อของเด็กนักเรียนอนุบาล 3 ครับ เตรียมตัวกันแล้วครับ จับเชือกเตรียมตัวกันแล้วครับ กรรมการเตรียมจะปล่อยแล้วครับ ปีด เอาละครับ ไปแล้วครับ สู้แล้ว สู้แล้ว ลุก ลุก เร็ว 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 ชนะแล้ว แจ๋ว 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 เก่งมาก เก่งมาก เด็กๆ เก่งมากเลย ชนะแล้วครับ ชนะแล้ว
สนามชักเย่อ
สู้กันต่อครับชักเย่อ
พบ โรงเรียนบ้านเลิงแฝกบัวแก้วและโรงเรียนบ้านหนองแคนนะคะ
อนุบาล 3 เอาละครับ กรรมการเตรียมปล่อยแล้ว เริ่มแล้วครับ โอ้ เกมนี้เราให้เขาไปก่อนครับ เกมนี้ รอเกมใหม่ครับ เกมแรก ให้เขาชนะก่อน <laughs> เอาจับเชือกครับ เด็กๆ จับเชือก เอาเตรียมตัว เด็กๆ เตรียมตัว เอา หนึ่ง ดึง ดึง เร็ว ดึง ดึง เร็ว ดึง อ้าว <laughs> ล้มล้มนะนาว <laughs>
ยอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร